นี่ทุกคนครับ
ป๊า
โอ้โหนะครับ
ดอ้ายน้องบ่งึดอีหยังงึดอย่างเดียว
เงินยังน้องเงินยัง
เพิ่นสร้างขึ้นมาได้จั่งใดวะ
ตัวไหนน้อง
นี่
สร้างตัวไหน
นี่แหละเบิดในนี่นี่แหละ
โหทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นล่าง
บ่แม่นว่าสิเป็นรางรถไฟ
รางรถไฟ
ทางถนนและตึกใหญ่ๆสูงๆแบบนี้
ครับ มึงเพิ่นสร้างสกายวอล์กเสื่อมกันที่น้องจะว่าจักเสียนนี่
ป๊าด ป๊าดโธ่
พุ่นเสื่อมกันมาเห็นบ่ครับนี่ ยางโอ้โหน้องยาวเหยียดเด้
โอ้
เบิ่งเบิ่งสะพานฝั่งนั้น
ป๊าดโธ่
เห็นบ่ พุ่นสะพานลอยฝั่งนั้นยาวเหยียดยาวเหยียดไปฮอดพูนทุกคนพุ่น
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
พุ่น ฮอดพุ่นกึก
อ๋อ
สะพานบ้านเพิ่น พุ่น
ไผเป็นคนสร้างเอางบประมาณมาแต่ไสอ้ายซะมาหลายแท้
งบประมาณว่าน้องอันนี้ต้อง ถือว่าประเทศไทยเนาะเป็นประเทศหนึ่งที่ เงินทุนเพิ่นหลายเนาะงบประมาณทุนเพิ่นหลาย
อ๋อ
เพิ่นมีงบประมาณทองคำสำรองนะหลายที่สุดในอาเซียน
อ๋อโธ่
ทองคำสำรองอันนี้บ่รวมเงินทุนเด้ น้องตายอยากเห็นหยังน้องตายอยากเห็นหยังน้องตายอยากเห็นหยัง
ป๊า ด ไสอ้ายเมืองกรุงเทพ
อยากเห็นเมืองกรุงเทพ มื้อนี้พามาเลยครับนี่ครับผม นี่คือกรุงเทพมหานครจะได้น้อง
อู้ รถไฟร ถไฟรถไฟ
อ่าทุกคนแม่นหยังหะน้องแม่นหยังหะนะ
ป๊า ด รถไฟ
บ่แม่นงูใหญ่ติ
ป๊าด
คักบ่คักบ่
รถไฟอิหยังคือว่ามีหลายสีแหละตั้งแต่น้องมานี่น้องเห็นหลาย
แม่นบ่
เพิ่นสร้างขึ้นได้จั่งใดวะ
โอ้โหน้องยังมีหลายอย่างที่เฮาบ่ฮู้เด้พุ่น
ป๊าด ยังอีกบ่นี่ยังมีอีกบ่นี่
ยังมีหลายอย่างน้อง
ป๊าดโธ่
นี่แหละอ้ายถ่ายคลิปลงไปมันนั่นมนุษย์ธรรมเราว่ายุโรปนี่น้อง
อ๋อ
เราว่าจุดนี้ยุโรปเราว่าบ่แม่นเมืองไทย
บ่แม่นยุโรป
บ่แม่นยุโรปบ่
บ่แม่นยุโรป แต่อยู่ไทยอยู่ไสกรุงเทพไทยกับกรุงเทพคือกัน
มันก็อันเดียวกันนะน้องกรุงเทพกับประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยคือร่วมร่วมประเทศนี่น้องกับว่ากรุงเทพ
อ๋อ เพิ่นสร้างขึ้นได้จั่งใดวะอ้าย
สร้างหยังน้องสร้างหยัง
นี่ เบิ่งแหน่ตินี่ สร้างทางรถไฟสร้างถนนนี่เพิ่นสร้างขึ้นได้จั่งใด
จักเล่นน้องเบิ่งที่สำนวนบ้านเพิ่นคุณ
โอ้
โอ้โหนะครับผมอลังการงานสร้าง
อ๋อ
เป็นจังได๋ยังบอกมนุษย์ธรรมว่านี่คือเมืองไทย
เมืองไทยใกล้
จะมีหยังมายืนยันน้อง
มียืนยัน
มีหยังมายืนยันพระอายเบิ่งเนี่ย
มาพี่
จะมีสิ่งไหนมายืนยัน
มีแนวมายืนยันถ้าว่าเป็นยุโรปเพิ่นจะบ่เฮ็ดแนวนี้เด้อ
เดี๋ยวมนุษย์ธรรมแล้วสิว่ายุโรปอีกเด้นั่น
เห็นบ่ อ้ายมนุษย์ถ้ำ
โอ้ยทุกคนนี่นะครับ
ลูกมนุษย์ถ้ำเห็นบ่ นั่น
น้องตายสี่เบิ่งครับนี่คือ
เห็นบ่
ธงชาติประเทศไทยนะครับผม
ป๊าดอ้ายเขาอยู่กรุงเทพดอกบ่นี่
กรุงเทพมหานครนี่ครับผม
ป๊าดคิดว่ายุโรป เบิ่งติ
ใส่
เห็นบ่ฮะ
ตึกนี่นะครับ
โอ้โห
นี่แหละมนุษย์ธรรมนะว่ายุโรปแต่ว่าเมืองยุโรปอ้ายบ่เคยเห็นเด้
อ๋อ
ถ้ายุโรปน้องตายสิมีเงิน สิมีเงินไปฮอดบ่
บ่มีแต่ว่าขี่รถมาสิบสามบาทฮอดกรุงเทพป๊าดโธ่พี่น้อง
นี่เมืองกรุงเทพ เดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ยน้องตายเจ้าบ่มีเงินฮอดแสนจะไปยุโรปบ่ได้เด้
โอ้มันสมางามเบอร์วังอลังการแท้
นี่แหละน้องคิดเบิ่งว่าเป็นเงินบ่น้องเงินบ่
เงินเงินหลายบ่เพิ่นสร้างขึ้นมาหลายจั่งใด
เงินใจเพิ่นบ่เพิ่นสร้างได้จังได อันนี้แค่
โอ้
อันนี้แค่น้ำจิ้มแน่น้องยังมีอลังการกว่านี้
มีอลังการกว่านี้อีกบ่นี่
มีกว่านี้ เดี๋ยวสิได้เจอของจริงของแท้อันนี้คือธรรมดา
อยู่ไส
ยังมีหลายอย่าง
ป๊า ดน้องดีใจขนาดเลย
เขตนี่เป็น ยังโมเมนกลางกรุงเทพมาไหนแต่ว่าในเขตกรุงเทพแล้วแต่ว่าโมเมนกลางกรุงเทพื
อ ม
อยากเห็นอยากเห็นตึกสูงๆอีกบ่
ป๊อดขนาดยังบ่แม่นสมาอลังการขนาดนี้บัดแม่นสิซ้ำไหนซะ
บ่แมน แมนบอกเลยว่า
อู้
ตึกอาคารนี่น้องเอ้ยสูงกว่านี้
โอ้รถก็บอกได้ได้อู้ พวกนี้อ้ายโทรทัศน์มีคู่เสา
ครับ โอ้โทรทัศน์มาน้อง
โอ
ฝ่าย้โฆษณาได้ละ
อ๋อโฆษณาบ่
ฝ่ายโฆษณาแมน
อ้าวบ่แม่นทีวีบ่
บ่แมนทีวีไผสิเปิดทีวีอยู่นี่น้องบ่แมน
ป๊อ ด เพิ่นคือรวยแท้
ว้ายน้องเอ้ย
คือรวยแท้ติดไปคู่เสาอ่ะ
แมนโอ้โหเนาะ
โอ
ค่าไฟเพิ่นก็ยังพอแห้งกันเด้ล่ะ
้สุดยอดเลย ป๊อดบ่น่าเลยที่ว่าลูกมนุษย์ถ้ำเพิ่นว่ายุโรปเนาะเพิ่น้ว่าเวอร์วังอลังการขนาดนี้บ่ให้เพิ่นว่าจะได้สงสัยลูกเพิ่นเบิ่งแต่ในโทรทัศน์แต่เพิ่นเพิ่นแบบว่า
นี่ครับทุกคน โอ
เพิ่นเล่าผิดหั้นนะ
บ่ อืมบ่เคยเห็นเมืองไทย
เพราะว่าสงสัยเพิ่นเบิ่งหนังหลาย
ครับผม
ป๊าด แบบว่า ค่าขนาดอ้ายเพิ่นสร้างขึ้นได้จังไดวะ
จะได้ตึกสูง
นี่ตึกดำๆนี่
น้องว่าสูงหรือบ่นี่
สูง
สูงหรือบ่ตึกนี่
สูง
โอ้ยังมีสูง
เทิงสูงเทิงใหญ่ไผหานขึ้นไปเขาบ่หานเด้
ยังมีสูงกว่านี้เด้ยังมีสูงกว่านี้เด้ยังมีสูงกว่านี้เด้
มีสมอ
โอ้ย
อยู่ไสอ้าย
ยังมีสูงกว่านี้
ป๊าด
ตึก King Power ตึกข้างไอคอนสยามยังมีสูงกว่านี้น้อง
ป๊าดโธ่
เดี๋ยวจะได้เจออลังการกว่านี้ทุกคน
อ๋อ
เป็นจะได้อันนี้ผมมามาเร็วมาเร็วรถไฟมาเร็ว
โอ้โหรถไฟรถไฟ ป๊า
รถไฟมาเร็วครับทุกคนโอ้โห
ดโธ่
นี่ครับเนี่ยอุ้ยลอยฟ้าลอยฟ้าครับ
โอ้ คุณพี่น้อง
เนี่ย
ป๊าดโธ่
บอกอีพ่ออีเมียมาเบิ่งเนี่ย
มันคือ ป๊าดอีพ่ออีแม่ลูกมาเห็นแล้วเด้
มาฮอดมาถึงแล้ว
อถามว่าลูกมีโอกาสสิพาอีพ่ออีแม่มาเนาะ
ครับ โอ้โห
รับรองพ่อแม่บ่อยากเมื่อหรอกลูกนี่ก็บ่ทันอยากเมื่อตอนนี้น่ะ
แมนแมน เป็นยังมียังจะพอฝากถึงพญาลายเนี่ย
พ่อใหญ่หลายเอ้ยลูกขอขอเลาะก่อนเด้อขอชมบรรยากาศก่อนเนาะ
จะเห็นคลิป เบิ่งความพัฒนา
แม่นเบิ่งความพัฒนาของประเทศเพิ่นนะโอ้สุดยอดพี่น้อง
ประเทศไทยก่อน สุดยอดอลังการนะครับ
ป๊าดคิดว่ายุโรป
อันนี้คือ
บ่น่าเลยที่ว่าอ้ายมนุษย์ลูกถ้ำเพิ่นสิ
เราสิว่าบ่
แม่น โอ
เพราะว่าเอาเอาจริงเนาะคำยุโรปนี่เราบ่มีเงินไปเด้
้ อืม
คิดเบิ่งค่าแต่ค่า ปียนต์เท่าไหร่ยุโรป
ฮะ
ห้าหมื่นเด้
ป๊าด
แต่ค่าปีนะค่าวีซ่าอีกห้าหมื่นแสนแล้ว
ห้าหมื่นเนาะ ป๊า
น้องตายข้ามมาไทยเบิดเบิดเท่าไหร่ค่ารถ
ด เบิดสองพัน
เบิดสองพันเอง
โอ้พันห้า
ทั้งค่าบัตรทั้งแม่นทั้งค่าบัตรทั้งค่าจ้ำแม่นบ่
แม่นพันห้าพันกว่า
ค่าจ้ำบัตรนู่นนี่นั่นนะครับก็ประมาณสองพันพี่น้องมาแล้วน้องอุ้ยมาอีกแล้วคน
แม่น ป๊า ดพี่น้องโอ้รถไฟ
พูด
โอ
ทุกคน
้
โอ้โหทุกคนครับบอกเลยว่า
ป๊าด
จุดเดียวน้องตายยังตะลึงพี่น้องครับ งึดใจเป็นบ่น้องคนสร้างอะไรจะไรเนาะ
เงืดเงืดว่าเพิ่นสร้างได้จั่งใดเบิ่งแหน่ติอ้าย
คุณ
ทางก็เป็นวงกลมจังซี้
โอ้โหครับทุกคน
โอ้อิหยังแดงๆอิหยังแดงๆ
เออวังอลังการ อันนั้นแม่นอนุสาวรีย์ชัยน้องนี่ครับ
อา
เป็น สัญลักษณ์
อ้ายสังเกตเบิ่งไหมโทรทัศน์มีคู่บ่อน
แม่นบ่
โอ้หั่นแหละเห็นบ่
โอ
โทร้ทัศน์อิหยังโอ้หั่นเด้
อันบ่โทรทัศน์น้อง
แม่น อา
ไปโฆษณาหันกันน้องแม่นโทรทัศน์
โถ่ อ๋อบ้านเมืองเพิ่น
โอ้ยอลังการวะน้อง
ทางเป็นแนวนี้แต่ว่าเพิ่นขี่รถเป็นระบบระเบียบเนาะ
แมนแมนแมน ดีทุกคนครับ
ป๊า
โอ้โหนะครับ
ดอ้ายน้องบ่งึดอิหยังงึดอย่างเดียว
เงินยังน้องเงินยัง
เพิ่นสร้างขึ้นมาได้จั่งใดวะ
ตัวไหนน้อง
นี่
สร้างตัวไหน
นี่แหละเบิดในนี่นี่แหละ
โหทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นล่าง
บ่แม่นว่าสิเป็นรางรถไฟทางถนนและตึกใหญ่ๆสูงๆแบบนี้
รางรถไฟครับ มึงเพิ่นสร้างสกายวอล์กเสื่อมกันที่น้องจะว่าจักเซนนี่
ป๊าดอ้าย ป๊าดโธ่
พุ่นเสื่อมกันมาเห็นบ่ครับนี่ ยางโอ้โหน้องยาวเหยียดเด้
โอ้
เบิ่งเบิ่งสะพานฝั่งนั้น
ป๊าดโธ่
เห็นบ่ พุ่นสะพานลอยฝั่งนั้นยาวเหยียดยาวเหยียดไปฮอดพูนทุกคนพุ่น
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
พุ่นฮอดพุ่นกึก
อ๋อ
สะพานบ้านเพิ่น
ไผเป็นคนสร้างเอางบประมาณมาแต่ไสอ้ายซะมาหลายแท้
พุ่น งบประมาณวะน้องอันนี้ต้อง ถือว่าประเทศไทยเนาะเป็นประเทศหนึ่งที่ เงินทุนเพิ่นหลายเนาะงบประมาณทุนเพิ่นหลาย
อ๋อ
เพิ่นมีงบประมาณทองคำสำรองนะหลายที่สุดในอาเซียน
อ๋อโธ่
ทองคำสำรองอันนี้บ่รวมเงินทุนเด้มีแต่ทองคำเพิ่นก็ยังหลายก็กว่ากว่าหมู่ในอาเซียนแล้วทุกคนนะครับ
อ๋อ
จะเบิ่งถนนนี่เนาะเห็นบ่
แม่นบ่ แต่ว่า ทางนี่มันมีหลายเลนขนาดนี้เพิ่นขี่รถนี่บ่ตำกันบ่ชนกันเนาะ
ครับ เห็นบ่น้องเห็นไฟเขียวไฟแดงบ่เห็นไฟเขียวไฟแดงบ่
อ๋อ
เห็นบ่ไฟเขียวไฟแดง
ไฟเขียวไฟแดงคือหยังอ้าย
แม่นก็คือทางนั้น ไฟเขียวไฟแดงปรับทางนี้จะหยุดเห็นบ่หยุดทางนี้เห็นบ่
อ๋อ
เนี่ย
อืม
นี่ครับผมเนาะ หยุด
อ๋อโธ่สุดยอดอีหลี
นี่ครับทุกคน
อือฮึอ้าวอ้ายมีกล้องวงจรนำไผแหน่เบิ่งเรา
เปิดวางอลังการนะครับ แมน เห็นบ่จำหน่ายสินค้ากับอะไรได้ลองพาพื้นปั๊บเลยครับสองพันบาท
จำหน่ายอยู่ไสจำหน่ายอยู่นี่บ่
แมนจำหน่ายอยู่นี่อยู่บริเวณนี่
อ๋อ
มีข้อกฎหมายหลายอย่างเด้
นี่กล้องก็มีไผเบิ่งเรา
สุดยอดเลยครับ
อืม
น้องเห็นยังแปลกตาผมถนนนี่จักเด้น้องมึงนับเบิ่งให้
นับบ่ไหวอ้าย
บ่ไหวบ่
บ่ไหวมันหลายหลาย
ป้าทุกคนนะครับ ซ้ำเส้นกระปุ่นบ่เนาะ
แม่นบ่ในที่รถคือเส้นกระปุ้นนี่
ให้น้องให้น้องขับรถอยู่นี่นี่
ขับบ่ได้เขาย้าน
เป็นจังได
ล้มหรือว่าถูกเขาชนนั่นแหละ
ส้มส้น ส้นอย่างเดียว
แม่น
จากทางไปครับ
อ๋อโธ่
เป็นจังไดความรู้สึกอยากมาเห็นเมืองกรุงเทพแล้ว
ภูมิใจหลายคุ้มค่ากับการเดินทาง
คุ้มค่าบ่ มีแต่
กายบ่คำว่าคุ้ม
ครับ
แบบว่าบ่ได้ว่าใหญ่ซื่อๆได แบบ
มหาใหญ่บ่
เบอร์ว่างอลังการมโหฬารสุดๆเนาะ
โอ้โหครับโบกมือให้รถนะน้องรถไฟมาแล้ว
วู้
อยากได้บ่แบบนี้ครับอยากได้แบบนี้บ่
มันเห็นเราบ่ แม่น้องอยากได้มาขี่อยู่ให้นะ
โอ้ยทุกคนว้ายกี่หน้าอะไรเลยน้องติดถนนติด
ป๊า ด
ติดโคนเด้
ป๊าดอ้าย มันซะมายาวแท้รถไฟนี่
นี่ครับ ยาวเหยียดยาวเหยียด
ป๊าดคืองูนี่เนาะเรื่อยๆไปอู้
นี่แหละ สาเหตุมันถึงถือเนาะสาเหตุถึงรถไฟถือเด้ อย่างว่ามันมันรับรับคนหลายๆนี่เป็น
ป๊าด
สองสามร้อยไปเด้เนาะ
อ๋อ
ครั้งหนึ่งนะสองสามร้อยคนไปเด้ นี่ครับผม
สุดยอดอีหลี
นะเมืองบางอลังการเมืองเมืองสะพานลอยเพิ่นนี่ ฝั่งนี้สุดทอนนี่น้องเนี่ยทางขึ้นเห็นบ่
อ๋อ
เพิ่นจะมีรถประจำทางเห็นบ่มีรถเมล์ น้องว่าเป็นหยังคือถือแท้นะครับเพราะว่ามีรถเมล์หลายหลาย
โดย แม่น
หลายสายนะครับมีรถเมล์ตลอดทางนะครับผมเนี่ย แท็กซี่บอรถเมล์บอนะครับเนาะความรู้สึก ก็คือนี่แหละมาน้องใต้ว่ามายืนยันย้อนยันให้แบบนี่คือเมืองไทยโมเมนต์ยุโรป
อ๋อ แม่นเมืองไทยเด้อนี่อ๋อ
ครับผมเนี่ยเขากรุงไทยเบอร์เจอร์ครับ
อ๋อสุดยอดพี่น้อง
เวลาอ่ายมาทายนะมนุษย์ธรรมแล้วมักจะว่ายุโรปอ่ายก็บ่จักสิว่าเนาะ
บ่เราเลยเราขออนุญาตแล้วยังปึกอยู่เรายังบ่เข้าใจ
โอ้ มันยังแบบอยู่ในถ้ำอยู่
อ
ก็เลยืว่า
ม
เมื่อนี้นะครับพาน้องตายมาพิสูจน์เบิ่งนะครับของแท้ของจริงนะครับเมืองกรุงเทพ
อ้าโธ่
ที่นะครับหลายๆคนอย่างมากเนาะบอกเลยว่าสาวลาวที่หลายๆคนมีความพันอย่างมากนะครับ
ฝัน ความฝันเป็นจริงแม่น
เหมือนกับน้องตายอยากมาเบิ่งความเจริญเมืองไทยนะครับ
ไหลมาเบิ่งแล้วบ่ผิดหวังเลยพี่น้อง
บ่ผิดหวังเลยสมราคาบ่
คุ้มคุ้มกว่าคำว่าคุ้ม
ครับนี่เนาะคือของแท้ของจริงพี่น้อง
อ้าโธ่
โอ้โหนะครับ
มีมีบอลว้าวกว่านี้อีกบ่
โอ้ยน้องเอ้ยยังมีหลาย
ว้าโธ่
ยังมีหลายอย่างกรุงเทพนะเพราะว่าอันนี้เป็นจุดเดียวจะเบิ่งแต่สะพานลอยบ้านเพื่อนเด้น้องยังอลังการสำเนียงเห็นบ่
อืม
ไปอ้ายสิพายางเลาะนี่ไปยังเบิ่งสะพานลอยนี่ยาวเลยน้องบอกเลยว่ายาวเห็นบ่จะเบิ่งจะแน่เบิ่งน้องเบิ่งพุ่น
ไป งามขนาดเนาะ
พุ่นฮอดพุ่นเห็นบ่พี่
อ๋อ
สุดปูนพุ่นน้องพุ่นทางลงเห็นบ่ทางลงพุ่น
น้องย้านแต่เวลารถไฟมันมานี่เนี่ย
พุ่นเลยนั่งทางสุดนะ
อ่าโอ้เฮาสิย่างไปฮอดพุ่นบ่อ้าย
พุ่น บ่ฮอดน้องๆบอกว่า
อ่า
น้องปวดขาแน่นอนทุกคนนะครับนี่เบิ่งที่ขนาดสะพานลอยไปยังปลูกต้นไม้งามๆแม่นบ่
อืมลองใหม่เนาะ
เนี่ย
งามอันนี้
เปิดวังอลังการโอนครับผมรถไฟเนาะ
สุดยอดสุดยอด
สร้างรถไฟนะครับให้เห็นให้ชมครับพี่น้องนี่คือเมืองไทยของแท้ของจริงนะครับผม
อ๋อโถ่ข้อยบ่ทันอยากเมืออ้าย
ท่านยังเมื่อวะน้อง
หือยังอยากเบิ่งนี่ข้อยยังแปลกใจอยู่เพิ่นสร้างมาได้จั่งใดวะป๊าดโถ่
นี่ครับ เงินบ่น้องเสาไปเบิ่งเสาใกล้ๆเด้อน้องไปไปเบิ่งเสานี่เสาตอหม้อบ้านเพิ่นนี่มันคือมาใหญ่คือมายาวแท้น้องไปเบิ่งเสาตอหม้อได้สังเกตเห็นบ่บ่มีบ่มีคนขายของบ่มีคนนั่งหรือว่าบ่มีขยงขยะเพราะว่าเพิ่นมีระเบียบพี่น้อง
ป๊า ย้อนหยัง อ๋อ
มีระเบียบกฎหมายเด้
ระเบียบ ถ้าว่าไผพาพื้นเลยซะ
ว้ายคือว่าอ้ายเว้าแหล้วปรับอย่างเดียว
อื
บ่มีปลานี่ขอกฎหมายจะเบิ่งเสาพี่น้องจะเบิ่งเสาอะเสาหนึ่งนี่
ม อ๋อเสาอ้าย
มันสร้างมันสร้างเฮือนเลยเป็นหลังเลยเสาหนึ่ง
อ๋อมันบ่หดปืนปูนเป็นเท่าไรศอกพู้นบ่
โอ้ยสุดยอดนะครับ
โอ้อิหยังอะน่ะ
ความเบอร์วังอลังการ นี่ครับอาจจะเป็นไฟเนาะหรือว่าอย่างไรก็บ่แน่ใจนะนี่ครับน้องตายเพิ่นน้องตายเพิ่นแปลกหูแปลกตาไปสุดอย่างพี่น้องนะครับมาเมืองไทยแล้ว
อ๋อ อิหยังอันนั้นเฮ็ดขึ้นไปจั่งใดน่ะบ่มีหลังคาสิอยู่จั่งใดฝนบ่ตกรับบ่
เฮ้ยน้องมีนังค่า
อันนี้
ตึกขันบ่
ฝนบ่ตกรับบ่คะ
อันนั้นเขาเอิ้นลาดฟ้าได้น้อง
อ้าวฝนบ่ตกรับบ่
บ่ตกแล้วเพราะว่าเพิ่นมี เพิ่นลาดฟ้าซื่อๆเด้อน้องอันนั้นน่ะ อันนั้นลาดฟ้าเพิ่นเฮ็ดปิดเบิดเลยลาดฟ้าซื่อๆเพิ่นให้คนไปขึ้นเบิ่งขึ้นเด่นซื่อๆน้องเอ้ย
มีบ่คน อ๋อ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแลนโอ้ แบบสุดยอดอีหลี
นี่ทุกคนเนาะ น้องตายงึดพี่น้อง งึดบัดถนนนี่มันคือมันหลายแท้
เบิ่งติอ้ายเบิ่งติค่ะ ว่าอยากจอดก็จอดว่าอยากไปก็ไป แบบว่า
นี่เด้น้องนี่แหละจึงเฮ็ดให้แบบว่าประเทศเพิ่นเป็นระบบระเบียบเห็นบ่จะเบิ่งแท็กซี่เขาจอดเรียนกัน
อ้าวว่าจะจอดก็จอดว่าจะไปก็ไปรถก็ได้ ให้มาหาแท็กซี่อันต่อกันมึงแน่ต่อเฮ็ดหยังอะอ้าย
เขาต่อเพื่อเข้าคิวเด้อน้องเพื่อรับลูกค้าเด้
อ้าวรถก็ต่อเข้าคิวบ่
แม่น
อ๋อ
สิแซงคิวนี่บ่ได้เด้ต้องผิดระเบียบกันเด้
แล้วว่ามีแต่คนต่อคิวรถก็ต่อคือกันบ่
คนต่อรอสุยาง
ป๊า ด
ต่อสุยางคนก็ต่อรถก็ต่อ
อืม
นี่ครับ นี่น้องว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ซ้ำกันเห็นบ่เพิ่นนี่ นี่ไฟแดงจอดเด้
บ่อ้ายบัดบัดเพิ่นอยากจอดเพิ่นคือจอดให้เห็นบ่ขี่ไปแล้วก็จอดขี่ไปแล้วก็จอด
ไส เอามีไฟแดงนี่น้องอยู่ข้างหน้านะ
อืม
มีไฟแดงไฟเขียว
ถ้าว่ามีไฟแดงขี่ไปเด้อเป็นหยัง
ว้ายส้นนะน้องผิดกฎหมายเด้
แม่นบ่
ปรับเงินบ่ต่างหยังกับบ้านเฮาล่ะบ้านเฮาก็มีไฟแดงคือกันแต่ว่าไฟแดงมันบ่หลาย
ปรับอีกบ่ ปรับอีกบ่
บ่หลายเท่าเมืองไทย
ปรับอีกบ่ฝ่าไฟแดงปรับเงินอีกบ่
ว้าย สี่ห้าร้อยบางเทื่อก็เป็นพันเด้น้อง
อ๋อ
ถ้าบ่รู้กฎหมายไทยนี่มาไทยนี่เปลืองเงินหลายเลย นี่ครับผม ถือว่าน้องตายได้มาเห็นครับพี่น้อง
แม่นอู้
ได้มาเห็นได้มาชมเนาะ
ป๊าดบ่
ยุโรปของมนุษยธรรม
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ไปเห็น แบบตึกใหญ่ๆสูงๆแล้วหนทางทางรถไฟแบบนี้มาเห็นแฮ่งตกใจพี่น้องตกใจหยังรู้บ่เวลายืนอยู่นี่รถไฟมันมาย้านมันอันนี้ใส่หัว
ครับ แมนแมน ถนน โอ้ย่านย่านมันล่มใส่หัว
แม่น
บ่ล่มน้องจะเบิ่งโครงสร้างนี่จะเบิ่งเสานี่ตอหม้อนี่เสาเสานี่ครับ
คือที่ว่าเรามาสุดสายแล้วบ่อ้ายสุดสายของความเจริญแล้วบ่เนี่ย
ยังยังมีหลายกว่านี้น้อง
ป๊าด อ้าวยังมีหลายกว่านี้อีกแล้วบ่
มีหลายกว่านี้อันนี้แค่น้ำจิ้มเด้
อ๋อ
อันนี้แค่น้ำจิ้มเด้ยังยังมีอีก บอกเลยว่าน้องตายมารอบนี้คุ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มคือตั้งแต่
ป๊า ด
ยังบ่ถึงเนื้อถึงรสแค่น้ำจิ้ม
บัด บัดเทิงเนื้อทั้งรสสิส่ำไรซั้นนะ
บอกเลยว่าถึงเนื้อถึงรสอลังการด้วยน้องครับ
มื้อนี้เราสิไปฮอดจอดถึงอยู่บ่
มีแต่ให้พี่น้องคอมเมนต์ว่าเสียน้องตายไปไสแน่
เอาคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องอยากให้น้องต่ายไปไสแหน่เนาะ
เสียน้องตายไปฮอดไสบ่ว่าสิเป็น อ่าตึกไอคอนสยาม พระราชวัง
ตึกตึกมันมีหยังอะ
วัดพระแก้วโอ้ย เดี๋ยวอ้ายมาบอกเดี๋ยวอ้ายพาไปมันจังสิเซอร์ไพรส์เด้อน้อง
บ่ ป๊าด
นี่ครับ มีแต่ให้น้องตายบอกว่านี่คือเมืองไทยบ่แม่นยุโรป ให้
กล้าการันตียืนยันนอนยันตีลังกาลันว่านี่คือเมืองไทยบ่แม่นมัน
ครับ ครับผม อ่าบ่แม่นยุโรป
บ่แม่นยุโรปป๊า
เวลานี่แหละอ้ายก็
ดสุดยอดสุดยอด
อยากบอกว่านะครับจุดนี้คือจุดหนึ่งที่หลายๆคนมาเห็นแล้วก็บอกว่า อลังการงานสร้างครับพี่น้อง
ความพันเป็นจริงเดี๋ยวยังอีกพันหนึ่งหูว่าว่าพันหยัง
ครับ
อยากเอาพ่อกับแม่มาเบิ่งนี่
พันหยัง โอ้
โอ
ความเจริญ
้แม่นเพราะว่าอยู่แต่อ่าอยู่แต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นบ่เคยเห็นนี่
นะครับผม ตรงไห้ตรงหน้าเนาะ ครับ
น้องต่ายมาเห็นยังตกใจเลย
ครับผม
บ่ได้ตินี่
รถรถขี่เทิงอีกน้องอลังการจริงๆเนาะประเทศไทย
คักๆสุดยอดพี่น้อง
เบิ่งแต่ถนนเพิ่นนะครับเนาะน้องตายว่าบ่กล้านับเลย
แม่นบ่
เป็นจังไดน้องคือบ่กล้านับ
เป็นหยังว่าบ่กล้านับข้อยรับบ่ไหวข้อยสับสน
โอ้
มันหลายหลาย
ตัวอย่างจะนับบ่ถูก
แม่น
ถนนบ้านเฮามีจักเลน
สอง
สี่เนาะ
สองไปสี่สี่เด้
ไปกลับ ไปกลับเป็นสี่เลนครับทุกคนแต่เมืองไทยนี่โอ้โห
อืมสี่เด้
น้องตายว่ามันนับบ่ถือได้
อ๋อจบ
มันหลายแห่งทุกคนโอเคครับพี่น้องครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ น้องตายว่าได้เห็นแล้ว
สิ จะเห็นแล้วพี่น้องภูมิใจแล้วก็รู้สึกคุ้มค่าเนาะ
จุด จุดจุดกลางเมือง ครับผมถือว่าจุดน้ำจิ้มเด้อน้องยังบ่แม่นกลางเมืองเด้ยังมีอีก
ไปไปหาตอนมันบัดนี้
ยังมีหาหลายๆอย่างครับทุกคนที่น้องตายอยากเห็นเนาะก็เลยว่าพามาเบิ่งนะครับยุโรปของมนุษย์ธรรมแต่นี่คือเมืองไทยนะครับนี่คือประเทศไทยน้องตายเห็น
อ่า อ๋อ
ทุ่งบ่เจอครับว่านี่คือเมืองไทยแท้จริงนะครับผม
อ่าสุดยอดเลยดิ
โอเคครับพี่น้องครับ ฝากติดตามตอนต่อไปน้องน้องตายเนาะ
อ่ะ ผลงานต่อไปเนาะมีแต่ว่าอยากให้พวกเข้าไปไซส์คอมเมนต์บอกพี่น้องพอกันไว้คลิปหน้าบ๊ายบาย
ครับว่าสี ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี